ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเปิดแพ็คของฟรีกันดีกว่านะครับผม แพ็คของฟรี feature Player of the Week นะฮะ Trent Alexander-Arnold นะครับผม และกองกลางนะ นะฮะเด่นสุดในชุดนี้ก็จะมีอาร์โนมีอาร์มีมีบรูโน่นะครับผมอาร์โนบรูโน่สำหรับฟีเจอร์สีเขียว feature Player of the Week ของทีมชาตินะนะมีคามาวิงก้านะครับผมสามคนแรกเจียมๆเลยนะฮะโอเค ไป มานะจะได้ใครของฟรีนะครับผม ของฟรีจะได้ใครนะถ้าดวงดีเนี่ยก็ทีเดียวจบอาโนจบเลยนะฮะมันจะมันบอกทีมชาติวะไม่บอกนะก็คือไปเลยไปห้าดาวเลย โอเคห้าดาวฮะ เฮ้ยหูไม่ใช่ว่ะโครเอเชียเหรอเห็นเสื้อขาวนึกว่าอังกฤษนะครับผมโอ้โหนะฮะโอเคนะฮะเปริสิกนะครับผม ก็แบ็กซ้ายเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ แบ็กซ้ายเหรอทุกวันนี้บอลโลกเนี่ยแปลกๆนะนักเตะไม่เคยยืนก็จับยืนมั่วตัวไปหมดนะครับโอเคไอดีแรกผ่านไปก็ยังครับผม ยังไม่เจอตัวตัวการนะครับผมไปต่อที่สองกันนะฮะไปโอเคไอดีที่สองสำหรับของฟรีนะครับผมไอดีแรกเนี่ยยังยังไม่โดนเท่าไหร่นะฮะต้องเป็นอาโนแล้วปะต้องเป็นอาโนแล้วปะนะครับผมมาครั้งที่สองครั้งที่สองจะได้หรือเปล่าอเล็กซานเดอร์โนนะฮะยากอยู่แหละนะสิบเอ็ดคนนะถ้าเปิดแค่ของฟรีมันมันก็ถือว่าไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเปิดเต็มก็มันเปิดได้อีกสามครั้งรวมของฟรีเป็นสี่ครั้งก็ถือว่าโอเคนะห้าดาวครับผม เฮ้ย อีกแล้วมันตัวเดิมเลยเกือบหลุด โอ้โหคุณอามินะฮะโอ้โหอือนี่มันแพ็คของเปริสิตวะเนี่ย โอ้โห เป็นการเปิดที่ fail อยู่นะ fail อยู่นะ ถ้าเปลี่ยนตัวบ้างเนี่ย ก็ยังโอเคนะ คือไม่ตัวเดิมเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ตำแหน่งที่เล่นได้เยอะชิบหาย นะครับผม นะ เป็นแบ็คเน้นเกมรับว่ะ ฟูลแบ็คเกมรับว่ะ นะ เออว่ะ อย่างนี้ก็มีนะ สมัยก่อน ยืนเกมรุกมาหลังๆยืนเกมรับนะครับผม โอ้โหโคนามิ คนอื่นเยอะแยะ ถ้ามันไม่ซ้ำเลยเนี่ย ผมก็จะโอเค อย่างนี้มันซ้ำอ่ะ นะฮะ โอ้โห สองครั้ง สอง ไอ ดี แล้วได้เป็นตัวเดียวกัน นะฮะ อะไรมันจะขนาดนั้นปะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ซ้ำก็ซ้ำ ซ้ำก็ซ้ำนะครับผม โอเค นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.